ท่านผู้ชมครับในช่วงหน้าต่างกอทวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านประธานคณะกรรมการส่งเสริมสินค้าและผลิตผลการเกษตรมาตรฐานฮาลาลและในขณะเดียวกันท่านเป็นที่ปรึกษาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์วันนี้เราจะมาพูดคุยประเด็นสำคัญนะครับนั่นก็คือเรื่องการผลักดันไทยให้เป็นฮับฮาลาลโลกครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสลามอะลัยกุมครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามครับสบายดีนะครับท่าน
ก็งานยุ่งครับ เพราะว่าโควิดก็เยอะทีเดียวก็เลยต้องทำงานกันตัวเป็นเกลียวทุกฝ่ายนะครับ
งาน ครับผมครับอาพอพูดถึงสถานการณ์โควิดตอนนี้เนี่ยก็แต่ละคนก็ต้องระมัดระวังดูแลตัวเองกันอย่างมากนะครับในสถานการณ์โควิดกระทรวงเกษตรนะฮะมีบทบาทมากเลยในการผลักดันนะครับเรื่องสินค้าฮาลาลเนี่ย มันมีพิมพ์เขียววิสัยทัศน์ฮาลาลนะฮะอยากให้ท่านอธิบายถึงแผนงาน พิมพ์เขียววิสัยทัศน์ฮาลาลซะหน่อยฮะว่าเป็นยังไงครับ
ตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดรเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับ ได้แต่งตั้งให้ผมเป็น ประธานคณะกรรมการส่งเสริมสินค้าและผลิตผลทางการเกษตรมาตรฐานฮาลาลนะครับ โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิด ซึ่ง เล็งเห็นว่า มันมีโอกาสในวิกฤตโควิดสิบเก้า
อืมครับ ครับ
เนี่ยว่า เอฟ เอ โอ ก็ดี องค์การสหประชาชาติก็ดี ดับเบิลยูเอชโอ
อืม
องค์การอนามัยโลกก็ดีเนี่ย ได้จัดทำรายงาน วิเคราะห์พยากรณ์ออกมาว่าโลกจะเผชิญกับภาวะการขาดแคลนอาหาร
อืมครับ
ดังนั้นเนี่ย ในฐานะที่ประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่มีสภาพ ในการผลิตสินค้าเกษตรและอาหารจนสามารถส่งออก ได้เป็นอันดับ สิบเอ็ด ของโลกนะครับ
อืม
และสองของเอเชีย รองจากจีนเท่านั้นเอง
ครับผม
อันนี้เป็นเป็นเป็นสถิติปี สองร้อยหกสิบสอง ก่อนเกิดโควิดนะครับ
ครับ
แล้วก็ ยังเป็นประเทศผู้ส่งออกสินค้าเกษตรเนี่ยอันดับ สิบสาม ของโลก
อืมครับ
ด้วยสภาพดังกล่าวนะครับ เรามีแบรนด์สินค้าเกษตรอาหารของไทยอยู่ในระดับชั้นต้นๆของหลายรายการ
ครับ
ขณะเดียวกันการเกิดโควิดเนี่ยทำให้คน ห่วงใยสุขภาพมากขึ้น ดังนั้นในส่วนของมาตรฐานฮาลาลนะครับถือว่าเป็นมาตรฐานระดับสูง ของโลกนะในด้านของอาหารแล้วก็สินค้าอื่นๆ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เลยเห็นโอกาสตรงนี้ว่า น่าที่จะได้ ออกแบบ
ครับ
เป้าหมายวิสัยทัศน์ แผนปฏิบัติการนะครับ
อืม
เพื่อผลักดันให้ประเทศไทยนั้นเป็นฮับฮาลาลโลกครับ
อืม
จากฐานของเกษตรและอาหารนะครับ
ครับ
ก็มาต่อด้วย แบรนด์ฮาลาลมาตรฐานฮาลาลเรามองในมุมว่านี่คือฮาลาล economy
อืม
เพราะประชากรมุสลิมอยู่ถึง สองพัน ล้านคน หนึ่งในแปดของประชากรโลก
ครับ
และขณะเดียวกัน ยังมีนอนมุสลิมอีกนะครับที่ไม่ได้ เอ่อเป็นมุสลิมแต่ว่า ก็นิยมชมชอบ
ครับ
สินค้าที่มีฮาลาลนะครับด้วยความเชื่อถือ
อืม
เอ่อที่เราเรียกว่า trust economy เนี่ยนะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีโอกาสและเรามีศักยภาพเนี่ยจึงได้จัดทำ วิสัยทัศน์และนโยบายขึ้นมา
อือฮึ
ที่เรียกว่าเป็น Thailand Halal Blueprint หรือว่าพิมพ์เขียว
ครับอืม
ฮาลาลไทยนะครับ
ครับ
สู่ฮาลาลโลกนะ ถือได้ว่าเป็นฉบับแรกที่มีความสมบูรณ์มากประกอบไปด้วยเป้าหมายวิสัยทัศน์แผนปฏิบัติการแผนแม่บท
อืม ครับ
รวมทั้งโครงการงบประมาณนะครับ
อือฮึ
เพื่อพัฒนา อุตสาหกรรมฮาลาลของไทยเนี่ยให้มีศักยภาพและมีขีดความสามารถในการแข่งขันสู่เป้าหมายดังกล่าวครับ
ครับผมฮะแนวทางแผนเนี่ยทำไทยดันไทยนะฮะสู่ฮับฮาลาลโลกเนี่ยนะครับผมว่าเป็นสเกลที่ดูแล้วน่าตื่นเต้นนะฮะมันเป็นโอกาสของประเทศไทยนะในโอกาสที่ท่านได้ได้นำเสนอเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นท่านได้พูดถึงแนวทางนะพิมพ์เขียวอันนี้ไปแล้วเนี่ย การสนับสนุนการผลักดันเนี่ยแน่นอนละครับหลายๆองค์กรคงมี ความร่วมมือกันนะฮะอยากให้ท่านได้บอกสักหน่อยครับว่ามีองค์กรไหนที่มีส่วนร่วมในการผลักดันร่วมกันในครั้งนี้ครับ
ก่อนอื่นต้องเรียนว่าเมื่อเมื่อเรามีวิสัยทัศน์มีเป้าหมาย
ครับ
มีนโยบาย มี action plan แล้วนะครับ
ครับ
ก็จะต้องกลไกการขับเคลื่อนและการเชื่อมโยงความ
อืม
อย่างบูรณาการระหว่างหลัก
ครับ
ครับ
อืม
จึงได้มีคณะกรรมการ ส่งเสริมสินค้าและผลิตผลการเกษตรมาตรฐานฮาลาลซึ่งมีผมเป็นประธานนะครับ
อืมครับ
อันนี้เป็นกรรมการกลาง โดยที่ประกอบไปด้วยทุกภาคีภาคส่วนครับ
ครับ
คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ
อืมครับ
สถาบันมาตรฐานฮาลาลแห่งประเทศไทย
ครับ
ศูนย์ศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับสถาบันฮาลาลของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ตลอดจนสมาคมธุรกิจการค้าไทยมุสลิมนะครับ เอ่อเป็นตัวอย่างส่วนภาครัฐก็มาครบตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำนะครับกระทรวงเกษตรกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพาณิชย์สถาบันอาหารนะครับหรือว่าหน่วยงาน อื่นๆที่เกี่ยวข้อง ในสายของกระทรวงอุดมศึกษา วิจัยวิทยาศาสตร์นวัตกรรมนะครับ ซึ่งเราได้ร่วมกันในการจัดตั้งศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรม ขึ้นมานะครับ
อืม
เพื่อที่เราเรียกว่า เอ ไอ ซี ครับ Agritech and Innovation Center เนี่ย ส่วนหนึ่งก็ทำการวิจัยพัฒนาด้านฮาลาลเป็นการเฉพาะซึ่งเราเรียกว่าฮาลาล Academy นะครับ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นสถาบันฮาลาลนะครับที่ มอ
ครับ
นะครับ ที่จุฬาลงกรณ์ก็ก็เป็นตัวอย่าง
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกภาคีภาคส่วนนะครับแม้แต่หน่วยวางแผนระดับชาติอย่างสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็ดีนะครับ ก็เข้ามาร่วมหน่วยที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริม การ จัดประชุม การท่องเที่ยวต่างๆนะครับเพราะว่าฮาลาลไม่ได้หมายถึงแค่อาหารและเครื่องดื่มเท่านั้นนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าเป็นวิถีฮาลาลท่องเที่ยวฮาลาลโลจิสติกฮาลาลมีหมดนะครับ
ครับ
ก็อย่างองค์กรอย่างเต็บก็เข้ามา เพราะกล่าวได้ว่าเป็น เป็นเป็นกรรมการที่ครอบคลุม ผู้ที่เกี่ยวข้อง และมีบทบาทสำคัญนะครับที่จะขับเคลื่อน ให้วิสัยทัศน์ไปสู่ความเป็นจริงโดยเร็วที่สุดนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยภายใต้กรรมการ ชุดใหญ่แล้วก็มีอนุกรรมการสี่คณะครับเป็นกลไกการขับเคลื่อน
อืมครับ
หนึ่งคืออนุกรรมการจัดทำวิสัยทัศน์และนโยบาย
อืม
ซึ่งในส่วนนี้ครับที่ ได้จัดทำตัวพิมพ์เขียวเสร็จเรียบร้อย
ครับ อือฮึ
แล้วก็คณะกรรมการชุดใหญ่ได้ให้ความเห็นชอบ วิสัยทัศน์ แนวทางและแผนงานดังกล่าวนะครับ
ครับ
ไปเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา
อืม
แล้วก็นำเสนอให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านก็ให้ความเห็นชอบขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการนำเสนอคณะรัฐมนตรี
อืม ครับ
เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยมีพิมพ์เขียวจริงๆที่ปฏิบัติได้
อืม
ครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีตัวโครงการแผนงาน เป็นวงเงินงบประมาณนะครับระยะห้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ
อืม
เป็นวงเงิน สองพันแปดร้อย ล้าน
อือฮึ
คือเมื่อวางแผนแล้วก็ต้องมีแผนงานมีโครงการ ในการขับเคลื่อนทำได้จริงกระจายอยู่ในหลายหน่วยงานนะครับตรงนี้ก็เตรียมเสนอคณะรัฐมนตรี
อือฮึ
เพื่อเป็นตัวขับดันนะและลงมือปฏิบัติได้
ครับ อืม
นอกจาก คณะกรรมการอนุกรรมการชุดดังกล่าวเนี่ยซึ่งตอนนี้ก็เมื่อจัดทำวิสัยทัศน์เสร็จก็ แปลงกายใหม่ นะครับ
ครับ อืม
อนุกรรมการขับเคลื่อนวิสัยทัศน์และนโยบาย ซึ่งมีท่านรองศาสตราจารย์วินัยดารันนะฮะ
อานี่ลง อา ลงไปสู่ภาคปฏิบัติเลย
เป็นประธาน
ครับ
ใช่ก็ก็เขียนแล้วเห็นชอบแล้ว
อืม อืม ครับ
รัฐมนตรีเห็นชอบต่อไปกรมเห็นชอบทีนี้ก็เดินหน้านะครับ ชุดที่สองเรียกว่าอนุกรรมการส่งเสริมการค้านะครับ
อือฮึ
สินค้าและผลิตผลทางการเกษตรมาตรฐานฮาลาลนะครับอันนี้ก็ได้อดีตทูต ไพจิตรนะดรไพจิตรซึ่งก็เป็นอดีตทูตพาณิชย์ประจำปักกิ่งและเมืองจีนนะครับ
อืม ครับ
และตอนนี้ก็เป็น รองประธานและเลขาธิการ หอการค้านะไทยจีนท่านมีความเชี่ยวชาญในส่วน
ครับ
ในส่วนของการค้าพาณิชย์มากเพราะท่านเคยอยู่กระทรวงพาณิชย์มายาวนานนะครับ
อืม
ก็ทำหน้าที่ในการที่จะส่งเสริมเรื่องของการค้าชุดที่สามคือคณะกรรมการส่งเสริมการผลิตและการลงทุน อันนี้ก้าวหน้าไปมากครับ
ครับ
โดยที่ก็มีการ เข้าไปเดินหน้าลงทุนนะ อย่างน้อยเนี่ยสามโครงการในสามจังหวัดภาคใต้แล้ว
ครับ อ๋อ ครับ
เป็นรูปธรรมเดินหน้าไปนะครับ ได้อย่างรวดเร็วเพียงแค่เวลาเจ็ดเดือนเท่านั้นเองนะครับสี่
เหรอครับอืม
กรรมการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจ ที่เรียกว่าเป็น Halal Economic Corridor
ครับ
นะครับเพื่อส่งเสริมการค้าและการผลิต ผลผลิตทางการเกษตรและสินค้าตามมาตรฐานฮาลาลในพื้นที่ชายแดนใต้ครับ ซึ่งมีรองเลขาธิการสบตเป็นประธานและก็ทุกภาคีภาคส่วนก็ร่วมอยู่ในนั้น
อืม
ทั้งสี่อนุกรรมการภายใต้กรรมการชุดใหญ่เนี่ยครับก็เป็นกลไกการขับเคลื่อน เพื่อที่จะเดินหน้าแนวทางที่เราเรียกว่าหนึ่งวิสัยทัศน์ห้าแนวทางครับ
ครับ อืม ครับผมฮะหนึ่งฮะ
แนวทางที่หนึ่ง การเพิ่มศักยภาพหน่วยงานรับรองมาตรฐานฮาลาลนะครับ
ครับ
สองการสร้างความเชื่อมั่นให้กับสินค้าเกษตรและอาหารด้วยมาตรฐานฮาลาลไทยนะครับบนฐานของหลักศาสนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับ
อือฮึ ครับ
สามเสริมสร้างองค์ความรู้ในการผลิตและการบริหารจัดการตั้งแต่ระดับฟาร์มจนถึงผู้บริโภค
อืม
สี่เพิ่มศักยภาพทางตลาดทางการตลาดและโลจิสติกส์ครับห้าก็คือการยกระดับความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ
อือฮึ
ตรงนี้ครับคือวิสัยทัศน์แล้วก็ห้าแนวทางซึ่งเรามีความตั้งใจนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยจะต้องขึ้นเป็นประเทศผู้นำในการผลิตการแปรรูปการส่งออกและการพัฒนาสินค้าเกษตรและอาหาร
ครับ
ฮาลาลนะครับที่ได้รับความเชื่อมั่นในระดับสากลและเข้าสู่ตลาดโลกด้วยมาตรฐานฮาลาลไทยโดยใช้หลักศาสนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมภายในปี
อืม
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ
ครับผมฮะ
อันนี้ก็เป็น เป็นหนึ่งวิสัยทัศน์ห้าแนวทางบน ฮาลาล Blueprint Thailand ครับ
ครับผมฮะหนึ่งวิสัยทัศน์ห้าแนวทางเนี่ยเป็นสิ่งที่เรากำลังจะเดินไปตามที่ท่านอลงกรณ์ได้พูดถึงนะฮะด้วยเวลาอันจำกัดนะครับแต่ว่ายังมีเรื่องราวและประเด็นที่น่าสนใจเราจะกลับมาพบกับคุณอลงกรณ์นะครับในช่วงของหน้าต่างกอทในครั้งต่อไปครับ